อ้าวหมอครับมา
มากรีดนะคะพากันมากรีด สวัสดีแม่แม่บ้านฟ้าและบ้านดำนะคะไม่ได้ยินเสียงหมอนุกเลย
ไงหมอนี่มาแล้วหมอมา
หมอนุกหมอ นุกฟื้นหรือยังหมอนุก น้องนุกเขาอย่างที่บอกเขามีประสบการณ์ในเรื่องของการช่วยดูแลนะคะ เรื่องของการช่วยคุณหมอ ช่วยเป็น ผู้ช่วยสัตวแพทย์ของเรานั่นเองนะคะมีประสบการณ์ที่บอกเวลาที่เราคัดเลือกควานช้างเนาะแต่ท่านสงสัยว่าเอ๊ะอย่างคัดเลือกควานช้างมาดูพี่ทูหรือพี่ศักดิ์สุรินทร์นะคะมีการเลือกยังไงเพราะว่ามีตอนแรกมี3คนนะคะจริงๆก็มีพี่โอ๊ตด้วยนะแต่ว่าตอนนี้พี่โอ๊ตได้เปลี่ยนภารกิจไปดูแล น้องมี่นะน้องมี่แสนรู้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีการคัดในเรื่องของทั้งประสบการณ์นะคะผ่านประสบการณ์เรื่องของการดูแลช้างพลายมาก่อนช้างเพศผู้มาก่อนเพราะว่าต้องมีความเข้าใจช้างเพศผู้ช้างผู้เพศเมียเขาก็จะมีลักษณะนิสัยต่างกันเนาะแล้วก็อย่างน้องนุกเนี่ยก็จะเป็นคนรุ่นใหม่
เนื้อพอแสงเวียดก็ได้
ลูกน้อย
แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการ
พัดลมเหรอ
ดูแลในการเป็นผู้ช่วยคุณหมอนะคะน้องนุกผ่านมาหลายเคสแล้วน้องนุกประสบการณ์50ปี
มาดับ
พี่ปิวประสบการณ์70ปี ส่วนพี่โอ๊ตก็ประสบการณ์75ปี
อ่า
รวมๆกันแล้วอายุเท่าไหร่ หมอนุกมาอัปเดตหน่อยคลอดตอนกี่โมง 5:39 ค่ะตี 5:39น้องนุกบอกว่ารอทั้งคืนมาออกตอนตี
เดี๋ยวลูกเอาพัดลมมาสู้ละ
5
เอาพัดลมมาสู้ละ
น้องนุกก็เลยวันนี้อาจจะแบบมึนๆเหมือนไม่ได้นอนนะคะ
แอดคาริโอกลับมายัง
ลีโอกลับมาแล้วลีโอยังไม่กลับมาค่ะ
น่าจะไม่มาแล้วครับ
ใช่น่าจะไม่มาแล้วนะไม่รู้น้องไปที่ไหนเหมือนกันยังไงขอให้น้องยังคงปลอดภัยถ้าเจอเจ้าของใหม่ก็ขอให้เขาดูแลน้องดีๆนะคะ
เดี๋ยวพี่ไอ้น่ะมันนั่งใกล้หมูหลายเลยตั้งคอหน่อยเนี่ย
ทูจะลองมีเบบีกับเขาไหมหมายถึงให้ทูมีเบบีเองเหรอ
นี่เด้อเป็นเพลงเขาโน่นน่ะ เอาวันนั่นน่ะ
พี่ปิวบอกว่าลูกออกเป็นก้อนเลยใช่ไหม
อันนั้นแทงด้วย
อันนี้ฟักลูกเป็นไข่ ฟักเป็นไข่ออกมาไข่ก้อนสีเขียว
ปากออกเป็นก้น
ไข่ก้อนกลมๆ
เจนก แบบคนตรงใจอะ
ก่อนคลอด เนื้ออุ่นเขามีอาการอะไรบ้างก่อนคลอดเขาก็จะมีอาการน้ำนมน้ำนมที่ไหลออกมานะคะแต่จริงๆอ่ะมีสายรายงานมาบอกว่าเขาไปเจอกับพี่โจมาตรวจสุขภาพแล้วเขาเห็นกันเขาก็เลยแบบมีอาการแบบ
เออ อ๋อ
กระวนกระวายนิดนึงอาจจะแบบคุณพ่อ <laughs> อาจจะเป็นการบอกว่านี่คุณพ่อเห็นไหมเนี่ยใกล้จะคลอดแล้วนะมาเป็นกำลังใจที่หน้าห้องคลอดหน่อย
พ่อจะเน็บบีเอาไว้กับแม่
<laughs>
ดีนะได้กับแม่
แต่ว่าพี่โจบอกว่าช่วงนี้พี่โจเขาไม่ค่อยว่างคิวก็เยอะนะคะอาจจะได้กลิ่นกันแหละคนคุ้นเคยเนาะ
สั่งหลังแหละ ดูเพศแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยดูเพศแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ตอนนี้เป็นผู้หญิง
พี่หน่อยเป็นผู้ชาย
แต่ เมื่อกี้พูดว่า
<laughs> ตอนนี้ผู้หญิง
ตอนนี้ผู้หญิงแสดงว่าอนาคตนี่อาจจะเป็น
ใช่อีกสักพักหนึ่งเป็นผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหม
อาจจะเป็น
กลายเป็นสีดอนี่เหรอ
<laughs> เป็นผู้หญิงรู้แล้วว่าตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อ
วันหน้าเขาจะได้มีช้างตัวเมียเพิ่มขึ้น
ใช่ ตี 5:39คือเวลาที่ลูกของแม่น้องเนื้ออุ่นเกิดนะคะ <laughs> พี่มี่ท้องรอแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะเกิดเดือนไหน
ที่ปุ่มไปแล้วนะ
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน แล้วพี่โจจะรู้จักลูกสาวไหมคะพี่โจเมียเยอะเหลือเกินก็รู้นะ เจอใบบุญเขาก็รู้จักกันอยู่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ เขาเรียกอะไรคะอาจจะแบบการแสดงออกอาจจะไม่เหมือนคนเนาะถ้าในคนเนี่ยก็คือเขาจะมีการคือคนอ่ะเรามีเรื่องของสายสัมพันธ์นะเรื่องของสมองที่ซับซ้อนมากกว่าในช้างเขาก็รู้กันอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่อะช้างถ้าเป็นเพศเมียค่ะนะคะเพศเมียเขาจะมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง <laughs> ให้น้องเลือกเพศเอง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ใส่ว่าเป็นสีดอหรือว่าเป็นช้างพังนะ <laughs> รออนาคตเลือกเอง
อันนี้เป็นตัวเป็นผู้หญิงอยู่
เลือกเองเลยเดี๋ยวให้อนาคตเดี๋ยวรอไปทำบัตรประชาชนตอน8 ขวบ ให้เลือกเอง จริงๆก็จะรอ สักระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นในสมัยก่อนนะคะจะรอประมาณ8 ขวบต้องรอใหญ่ก็น้อยปิวเนาะค่อยไปแจ้งทำตรวจรูปพรรณ สมัยตะเมินน่ะ เวลาที่ลูกช้างเกิดน่ะรอสักพักหนึ่งก็คือเหมือนรอแบบแข็งแรงล้อใหญ่แล้ว
อ๋อ นี่ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เนาะ
แต่ปัจจุบันนี้เหมือนสามารถแจ้งได้ภายใน30 หรือ 90 วันน้องจำไม่ได้
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือสามารถไปแจ้งได้
เดี๋ยวกดมันเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนสถาบันว่าสถาบันโจโจ้แห่งชาติ
มีแควนเยอะมาก สถาบันโจโจ้แห่งชาติ สถาบันโจโจ้แห่งชาติ
รถโจ้แล้วโจ้แต่นี่
มีเมื่อก่อนมีโจ้มีพ่อเมย์ไง พ่อพันธุ์ช้างพ่อพันธุ์ของเราจะมีสีดอโจโจ้มีพลายพระเมย์
ถ้ามีช่วงหลัง บางใครท่าชาติเกิน
สีตูดกะสีตูด
แตงตูดกันว่าอันวายเนี่ย ไว้
สนิทเกิน
พี่ปิวบูบี้พายพระเมย์แล้ว ว่าก่อนที่จะขึ้นผสมพันธุ์นี่พายพระเมย์มีเขาเรียกการสดิตนะคะ ใช้งาจิ้มก้นก่อน
ดูดันกะดูดันกะ
ดุดันไม่เกรงใจใครนะ
พลายศักดิ์สุรินทร์
จริงๆเขาก็เราให้เขาไปจูจีกันในป่านะคะเรื่องของการผสมพันธุ์เนาะบางท่านแบบสอบถามกังวลว่าเอ้ยจะเกิดการเลือดชิดหรือเปล่าจริงๆเรามีการบันทึกจด record ไว้อยู่แล้วนะคะ ในช้างที่อยู่ในระบบของเราเราทราบอยู่แล้วเชือกไหนเป็นพ่อเป็นลูกมีสายสัมพันธ์กันยังไงนะคะแล้วก็ เวลาที่ไปผสมพันธุ์นะคะเราก็จะมีการจดมีการ record ไว้มีการไปขึ้นผสมพันธุ์เมื่อไรขึ้นกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการจดไว้เนาะแล้วก็จะได้คำนวณในเรื่องของระยะการตั้งครรภ์ได้นะคะอย่างของเนื้ออุ่นเนี่ยจริงๆคุณหมอก็กะไว้ประมาณช่วงสิ้นปี
ไม่กินก็เท้ากัน
แล้วนี้น้องเขาก็อั้นไว้เนาะเขากะว่าจะรอเดือน
ตียินเข้าถังมาได้ หมอเพื่อนเอาไปให้คุณ
แห่งความรักเนี่ยแหละเดือนกุมภาเพราะว่าคนที่เกิดเดือนกุมภามักจะหน้าตาดีนะคะน้องเขาก็เลยรอเดือนนี้เนาะนะจนสุดท้ายก็ได้เกิดเดือนนี้จริงๆนะคะอั้นอีกนิดเดียวนะคะก็จะ14แล้ว14กุมภาเกิดพร้อมกับน้องลูกข่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิทินนะคะที่ เราจัดทำขึ้นอาจจะต้องแอดวันเกิดน้องเข้าไปนะ พี่ทูไม่เป็นพ่อพันธุ์บ้างเหรอคะตอนนี้พี่ทูบอกว่าเอาเรื่องขากับเรื่องกินก่อนตอนนี้เริ่มกินหญ้าเป็นก้านแล้วนะ กินไปง่วงไปตาก็คือเหมยมา ตาเหมยตาก็คือแบบง่วงนอนนะคะ พี่ปิวพูดเยอะนะไปโดนตัวไหนมายื่นไมค์เป็นแอดมินหน่อย
อ๋อ
จริงๆเขาพูดเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ว่า อาจจะต้องเป็นเวอร์ชั่นเมือง เคยสัมภาษณ์พี่ปิวพี่ปิวให้สัมภาษณ์เวอร์ชันเมืองถ้าเวอร์ชันไทยจะตะกุกตะกักนิดนึงแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเมืองนี่จะค่อนข้างลื่นไหล พี่โจ้คู่แข่งเอ็ดเวิร์ดเมียเยอะ เอ็ดเวิร์ดก็เมียเยอะเหรอ ฮะ มีอะไรคะ ไม่รู้จะเถียงไงเดือนกุมภาหน้าตาดีจริงๆ <laughs> ในเวลาทำงานแล้วหมายถึงคุณนันทิดาจะกลับไปทำงานใช่ไหมคะ พี่ชงไทยจะได้เป็นพ่อแต่ถูกแม่ใบตองคุมกำเนิดอ๋อ ใช่จริงๆ ธงชัยสิงหาเนี่ยเขาอยู่ในแวดวงที่มี ช้างสาวๆอย่างสิงหาเนี่ยก็เคยแบบ จะขึ้นแม่ใบตองนะ แต่ด้วยว่าความที่ประสบการณ์เขายังน้อยอยู่นะคะสุดท้ายก็ เลยแม่ใบตองก็เลยไปได้เคียงคู่นะคะกับพ่อพลายแทนเคยจะขึ้นอยู่ตอนนั้นจังหวะที่แบบช้างจะอาบน้ำนะคะซึ่งเอ็นดูพี่หนึ่งมาก
เรามาห้องย่าเฮียพุ่นเลย เยอะละ เยอะ
เอ็นดูพี่หนึ่งพี่หนึ่งแบบอยู่ขึ้นสิงหาอยู่ต้องเกาะสิงหาแน่นๆเพราะสิงหาจะขึ้นแม่ใบตองนะคะ
กินไปเป็นกองละ อ๋อเลย หมดครับมันแต่กันเดียว
อะไร มีอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ อ้อยหมดหรือเปล่า จะเอาอะไรครับ พ่อคาโทษไปแล้วถ้ากินไม่หมดคืนนี้ไม่ให้กินข้าวอีกแล้ว คืนนี้ไม่ให้กินอีกแล้วนะถ้ากินไม่หมดต้องเคลียร์ให้หมดจานก่อน ตอนนี้กำลังเคี้ยวอยู่นะคะ ขอเสียงพี่ปิวหน่อยค่ะได้ยินแต่เสียงพี่ทู
เดี๋ยว ห้องนั้น
เสียงพี่ปิวจะออกมาช่วงประมาณเย็นๆนะคะเย็นๆค่ำๆ
เอ๊ะ ห้องเลี้ยงยังอะ
รับอรุณเน่ อันนี้เป็นชื่อแรกเกิดนะคะ
เนี่ยผู้เสียงเลยนะ
ตั้งมาให้แต่ว่าปี ทุกครั้งที่เรามีลูกช้างอย่างจะเป็นน้องแทนทองน้องบารันเนาะเราก็จะมีการ
ยิงหวานแจ้งเป็นกระสอบละ อ๋อเลย
โหวตนะคะโหวต ชื่อช้างนะคะเดี๋ยวของน้องเนื้ออุ่นเนี่ยเดี๋ยวรอกันก่อนนะเดี๋ยวรอกันก่อนเนาะจริงๆก็จะมีทั้งในเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะมีเรื่องของความเชื่อด้วยที่แบบเรารอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปก่อนนะคะ มีความเชื่อด้วยที่บอกว่าเรามีความเชื่อว่าช้างเนี่ยเขาก็มีเรื่องของวิญญาณมีสปิริตนะคะมีจิตวิญญาณเหมือนกันกับคนเรานะจะต้องรอไปก่อนนะเดี๋ยวก็คงจะได้มี อาจจะมีเรื่องของพิธีกรรมนะคะ ในอนาคตต่อไปเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอประกาศได้ตอนนี้รอให้คุณแม่คุณน้องนะคะได้เรียกว่าตั้งสติก่อนเนาะ <laughs> ได้รีแลกซ์กันนิดนึงนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่กินหมดจาน หมดหรือเปล่า นะน่าจะยังไม่หมดนะคะ หล่อไม่ต้องไปยืนหล่อโชว์ รอก่อนมุทุพ่อทุอ๋อใช่ หล่อขนาดที่แบบคุณยายใจละลายนะคะ ให้สมศรีมาผูกใกล้พี่ทูได้ไหม ไม่แน่ใจว่าสมศรีจะแย่งข้าวพี่ทูกินก่อนหรือเปล่านะคะกว่าจะ ได้เสียกันอาจจะแบบหมดกล้วยไปเยอะ <laughs> ปรากฏว่าสีดูกลมเลยนะ พี่ทูคลอดวันไหนพี่ทูน่าจะ อีกนานนะคะพุงกลมอีกนาน แอดงามมากอยากเอฟเสื้อหมายความว่า <laughs> หมายความว่าเสื้อสวย
คือเสื้อสวย หน้า
ก็บอกอีทิศหน้าค่ะ
หน้าไม่ได้สวยนะแต่เสื้อสวยนะ
อาเซติน่าสกาน่า
อีคิดหน้า อีคิดหน้า
คนเดิมนะมาตอบด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วนี่ไงคุณอาเซซินาสกานาออกินุส
อะไรนะ
อาเซซินาสกานาออกินุส
ไอซีซีศาสนา
ไม่ใช่อาร์เซนอลคุกกี้นะ
ฮะ พูดหรอ
อาเซน่าอะไร
อาเซซินาสกานาออกินุส
อาเซนาอาซิก้าอาซูนุส
มาแล้วมาแล้วไม่ใช่
ไอหัวเปิดนะ
พักก่อน ไอ้ก่อนคุณไปทำความเข้าใจกับฟันและลิ้นก่อน มาแล้วคุณอาเซซิน่ามาแล้วนะคะ เพราะเมื่อคืนอ่านการ์ตูนไงมีหอกลองกินุสแล้วก็สู้กับโวคานุส ที่เป็นตัวทำลายโวคาโนเป็นเรื่องของปอมเปอี ช่วงนี้ไปประวัติศาสตร์อิตาลีอยู่